ครับสวัสดีครับ ช่องเพชรเมืองคอน channel ครับวันนี้ก็เปิดเป็นวันแรกถือว่าฤกษ์ดีนะครับ วันนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะครับ ความ พีซีเอสฟาร์มนะครับของ ตำบลบ้านบุญทันอำเภอสุวรรณคูหานะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ถือว่าวันนี้ก็ เปิดช่องวันแรกนะครับเนี่ยมาพี่น้องมาดู เลี้ยงลูกวัวนะครับหามามหลายสายพันธุ์นะครับ มาอยู่ที่ความ พีซีเอสฟาร์มนะครับ วันนี้ ก็นะครับมารีวิวให้พี่น้องเวนกลับ นะครับ ได้ดูนะครับได้เบิ่งกันปัจจัยจานนะครับ นะครับ วันนี้ก็เนี่ย มาดูมาชมนะครับนี่ ลูกวัวหามาม ขาวๆมองหน้านะครับ เดินชมไปเรื่อยๆก็เห็นนะครับนี่ กระบือนะครับควายนะครับ เจ้าบุญรอดนะครับ เจ้าเพชรชมพูมาโชว์เลยครับนี่พระเอกของค่ายพระเอกของความนะครับ ครับนี่เจ้า นะครับ เจ้าพลอยนะครับรอวันที่จะคลอด ภายในนะอย่างช้าก็ปลายเดือนนี้นะครับ นี่มาให้ดูกันนะครับ วันนี้ถือว่าฤกษ์ดีนะครับ วันนี้เงียบศพดี มาเยี่ยมความนะครับ มาเยี่ยมความพีซีเอสฟาร์มนะครับ ตำบลบุญทันนะครับอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ก็นะครับมาเยี่ยมชมถือว่าเป็นความตัวอย่างอีกความหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้ติดตาม นะครับได้ดูนะเพื่อไปเป็นข้อมูลนะครับ สิ่งไหนดีก็ไปพัฒนากันต่อ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็นะครับไม่ว่ากัน นะครับ ช่วยแก้ไขช่วยปรับปรุงถือว่า เป็นร่วมเกษตรร่วมพี่น้องท้องทุ่ง คนรากหญ้านะครับ ถือว่าคนบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮา ก็เมื่อก่อนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ ส่งลูกไปเรียน ไปกรุงเทพกรุงนาได้ดิบได้ดีเพราะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับ มาเปิดนะครับ วันนี้เปิด เพชรเมืองคอน channel นะครับ เปิดครั้งแรกใน YouTube อยากจะลง YouTube ถ้ามีอะไรดีๆ ก็ต่อไปก็ จะให้พี่น้องติดตามจด ช่วยกันกดติดตาม ช่วยกันกดกระดิ่งนะครับ ช่วยกันเพื่อได้จะหาสิ่งดีๆ ใหม่ๆ มาให้พี่น้องบ้านเฮากันนะครับ มีอะไรดีๆนะครับ วันนี้ก็ฤกษ์ดีนะครับ บรรยากาศยามดึกดึกดื่นดื่นวันนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับ คิดถึงวัวคิดถึงควายแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ ขอจบการบรรยายการ present แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ